ดีครับ คุณกำลังอยู่กับ Dickheadlive
เราทำอะไรกันครับตอนนี้
อย่าถามกูไอ้สัตว์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่กับเต้ frontman Telever นะครับผม
วันนี้มา live session ครับที่ Nine Studio บางบัวทองค่าย Brand New Me Records
เป็นไงบ้างครับเต้หลังจากที่หายโควิดมาหมาดๆเลย
ก็เพิ่งเป็นโควิดไปเมื่อไม่กี่วันที่แล้วก็ตอนนี้ก็ปกติแล้ว แต่ก็ยังรู้สึกว่าเหนื่อย เร็วๆนี้ครับจะมีงาน Family Reunion โดย Brand New Me Records ครับ วันที่ 25 November เดือนนี้นะครับ ที่ Speaker Box ครับทองหล่อติดตามแล้วก็มาเจอกันได้ มีศิลปินในค่ายอีก 5 วง ก็หวังว่าจะมาพบกันนะครับ